ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เทิน สาธุ สาธุ จบแล้วนะ ใส่บาตรก็ต้องสาธุ เช้ามาพระ มา3 องค์ 4 องค์สะ ตื่นเราใส่แค่3 องค์ เว้นไว้2 องค์ เอา3 องค์พอนะ เอาแค่ที่ได้ ทำบุญใส่บาตรบำรุงพระศาสนาอ้าว วัดวาอารามเดี๋ยวนี้ก็เนาะ เลือกทำดูเอานะวัดดีทุกวัดแหละนะ แต่ผู้ที่จะมาอยู่ปฏิบัติธรรมะ ปฏิบัติแบบ ในวัดนี่ก็ต้อง เลือกดูนะ ต้องเลือกดู ครับ ผม ทำทุกวัดอะนะ แต่ว่าทำด้วยใจที่ ศรัทธาเนี่ย เลือกดูว่า จะทำตรงไหนวัดไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้นะ นี่ต้องเลือกดูเอา ยุคนี้มันกึ่ง ศาสนาแล้วนะมากึ่งแล้วนะ พ้นพระไอ้นี่มาแล้ว พ้นพระศรีอานมาแล้วนะ กึ่ง มาขออภัย ใกล้จะสู่พระศรีอานแล้วเขาเรียกว่ากึ่งศาสนาแล้ว กึ่งองค์สมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วนะ ถ้าใครจะถือทำความดีได้ศักดิ์สิทธิ์ได้ถือว่าโอ้คนนั้นยอดเยี่ยม ศาสนาไม่มีเสื่อมคลาย นะแต่ใจคนเรา จะ ถือได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่เรา นะ แต่ยังไงยังไงก็ผมก็ยังว่า นะผู้เราทำบุญใส่บาตร บำรุงพระศาสนา ดูแล วัดวาอาราม เท่าที่เราทำได้นะ เขามีให้เราเลือกนี่นะวัดไหนก็แล้วแต่นะ ดีทุกวัด แต่คนที่เข้าไปบวช ดูแลวัดเท่านั้นเอง จะเป็นยังไงกันแล้วแต่พิจารณากันเอาตรงนี้ แต่ละที่นะ ศักดิ์สิทธิ์ คนไม่เห็นนะผีเห็นผีสางเทวดาเห็นทำอะไรก็แล้วแต่ ผิดถูกนะ เหมือนได้ยังทำกรรมอะไรไว้เนี่ยไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้แหละ นะ ได้รับอย่างแน่นอน กรรม มันติดจรวดด้วยนะยังไม่ตายนะได้รับยังเป็นๆเนี่ยแหละนะ ดูแล้วหลายอย่าง เห็นแล้วก็ สะเทือนใจนะ ยุคนี้ มันเหมือนกับว่า ไม่รู้จะเชื่อใครนะไม่รู้จะฟังใครเหมือนกัน มือใครยาวก็สาวได้สาวเอาเนี่ยเพื่อนผมมันบอกเฮ้ยพระสงฆ์วะพรสงฆ์ มือใครยาวสาวได้สาวเอายุคนี้วะ <laughs> ถ้าจะจริงรู้วะ อันนี้ไม่ว่ากันแล้วนะ เท็จจริงก็อยู่ที่ ท่านเราโตแล้วเนี่ยนะก็ต้องดูเอา นะ เอ้าคุยเรื่องพระกันดีกว่าสนุกสนานกันดีกว่านะ ชอบพระอะไรก็ทักทายกันคุยกัน จิตใจดีด้วยนะมีเมตตาด้วย อดอ้อมอารีด้วยเอาวันนี้ผสมผสาน ลงรักปิดทองให้ชมมั่งนะเอาเนี่ยองค์ที่สองผ่านไป ครับดูลงรักปิดทอง เมื่อวานก็เขียนว่าอย่างนี้เดี๋ยวองค์นี้แบบนี้นะ เขียนว่า เขาFC เขาบอกมาขัวต้าซื้อพี่พรสงฆ์ว่างั้นเหรออ้าว ผมไม่รู้ขอบคุณมากนะ พี่วุฒิบรรนาว ก็เขียนว่า สมเด็จโตว่าขัวต้าซื้อแปลว่าสมเด็จโตเลยอ้าวเดี๋ยวดูที่ข้างหลัง เนี่ยเนื้อขาวแก่นสวย เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าขัวตาซือ นะหรือว่าแปลง่ายๆว่า สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามอ้าวนี่นะองค์นี้นะ ลงรักปิดทองนี่มีชื่อสมเด็จเป็นภาษาจีนนะอ้าว แล้วองค์นี้แปลว่าอะไรเดี๋ยวดูองค์นี้ มีป่ะ มีป่ะไม่รู้นะ <laughs> บอกพี่พระสงฆ์แปลไม่ออกแล้ว เนี่ย FC ผมมาดูแลทุกวันเนี่ยดูคุยกันทุกวัน เห็นว่าปีนี้จะทอดกฐินนะพี่เนาะ แล้วกฐินแล้วบวชวะ จำไม่ได้นะพี่ เห็นจะมาดูเครื่องบวชเครื่องไกลเอามาเถอะครับมาดูเครื่องกฐินหรือไง มาเถอะครับพี่ยินดีนะเดี๋ยวจะ มอบสมเด็จที่สวยให้สักองค์หนึ่งเอาเนี่ย สมเด็จที่อยู่ดูอยู่แล้วเนี่ยท่านต้องจองเอานะ ผมไม่รู้ว่าจะชอบแบบไหน พี่วุฒิจังหวัดพิษณุโลกนะพี่วุฒิมะนาวนะเอา ดูลงพระลงรักปิดทองผสมไปหน่อยๆเก่านะทองเก่า คนเก่าๆก็ทำอะไรมันสวยงามไปหมด เราก็ มีความ สนิทสนมกลมกลืนกันหลายท่าน ผมไม่เคยเห็นภรรยาเขาหรอกวันนั้น เขามาซื้อเทียนพรรษาเนี่ยเป็นห่วงน้อง เป็นห่วงน้องๆอุดหนุนได้พรสงฆ์มาดีกว่า เขาโตกว่าผมเยอะนะอุดหนุนพรสงฆ์ดีกว่า ก็ยังได้ทำบุญเลี้ยงหมาได้สร้างพระร่วมด้วยแล้วยังได้พระที่แขวนพระป้อเลยโชว์สมเด็จที่ผม ให้เขาไปบูชาหรือว่าเช่ากันในราคาให้กันแล้วนะแขวนป้อเลยพรสงฆ์แน่นอน ไปไหนมาไหนก็เนี่ยชุดนี้แหละ อิ่ม ใจเขาก่อนเขาเคยเช่าที่อื่นมาเยอะ เคยดูที่อื่นมาเยอะก็บอกแม่ ข้าราชการเก่าเหมือนกันนะ ไม่ถูกใจเหมือนพรสงฆ์เอ้ย เขาพาภรรยามา บ้านอยู่สุพรรณแต่ไม่ได้แฟนจังหวัดพิษณุโลก ก็ทำสวนทำอะไรไปบอกพี่จะออกแดดมากนะ อันตราย อายุเรามากแล้ว หลบหลบเดี๋ยวเข้าออกไปเช้าๆเดี๋ยวก็เข้าแล้วแป๊บเดียว นะไปทำอะไรมาก อายุป่านนี้แล้วนะเราจะรวยมันรวยมาตั้งอายุ20-30แล้วพี่50-60จะไปคิดว่ารวยเลยทำพอกินพอใช้ทำให้มันสนุกเพลิดเพลินไป เหมือนพี่สมนึกอะนะ เนี่ยเขาบอกเอ้ยน้องพรสงฆ์ ไปเดี๋ยวไปอยู่กับพี่นู่น พี่มีที่มีทางอยู่ตรงโน้นตรงนี้นะ เนี่ยตรงนั้นเลือกเอาเลยฮะจะทำอะไร เนี่ยเกณฑ์ผมก็ชอบเป็นคน เกี่ยวกับพวกต้นไม้ต้นไร พี่สมนึกนะก็ชวนนะขอบพระคุณนะ พรสงฆ์ไปเดี๋ยวไปกับไปอยู่ ไปช่วยพี่นะ ไอเรามันจะไปได้ไงเรามันติดเลี้ยงหมา ไปกี่ปีก็ยังไม่รู้เนี่ยหมาเนี่ยเขาจะเลิกตอนไหนก็ยังไม่รู้ ถ้าเลิกเลี้ยงหมาจะไปไหนก็ได้นะ ทุกวันค่าใช้จ่ายเราต้องออกคนเดียว ต้องหุงข้าววันละ10 ถัง ตอนนี้เขาเข้ามาตอนแล้วมีผู้ใจบุญมาร่วม จับหมาทำหมันก็เยอะจับทุกวัน ฉีดยาทำหมัน เราก็ช่วยเขาบ้างนะก็ดูไปกับเขา ก็ดีนะแต่มันไม่หมดหรอกครับหมาเนี่ยปัญหาโลกแตก ปัญหาโลกแตก นี่พระสวยรวยไม่เลิกลงสนามนะ องค์นี้ก็หลายตังค์อยู่นะ เป็นแสนนะบอกให้เลยนะ องค์นี้นะใครชอบไปก็เป็นแสน ใครองค์อื่นก็ไม่แพงโอ้นี่ข้างหลังนี่ย่นเลยนะ วัดระฆังโกสิตาราม ปัญหาโลกแตกหมานี่ปัญหาใหญ่ ใหญ่ระดับชาตินะหมาจรจัดเนี่ย คนรักก็มาปล่อยคนนู้นก็มันแล้วแต่ใจคนนะแต่คนสงสารจริงๆมาปล่อยไม่ได้ปล่อยให้หมาตายหมด นะ มันก็พอสงก็ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่าที่ล้าง นะ โอ้โหดูเก่ามากอันเนี้ย เป็นที่ว่างเปล่าเป็นที่ล้าง พอดี หมามันอยู่มาตั้งนานแล้วนะ20 กว่าปีแล้ว ก็เลย คนนู้นมาปล่อยมั่งคนนี้มาปล่อยมั่งมัน เขามาสร้างห้างสร้าง เรือโรงงานสร้าง อะไรต่างอยู่ใกล้ๆคนก็เลย มาติดอยู่ที่ผมเลี้ยงหมา พอมันมาห้างเขามาเที่ยวห้างกันเอากล่องวางไว้แหมเปิดดูลูกหมาเต็มเลย หมาแม่หมามั่งลูกหมามั่งก็เข้าไปอยู่ อ้าวว่าไปเหนื่อย เหนื่อยกับการกระทำของ คนใจบุญนะ อ้าวเราก็มีหน้าที่เก็บเลี้ยงแต่ไม่ว่าใครหรอก ดีว่าหมาไปปล่อยกลางถนน หมาเอาหมาแม่ไปปล่อยกลางถนนนี่ตายหมด รถเหยียบตายหมดไม่มีเหลือ นะ มันวิ่งข้ามฝั่งตกใจมันจะบ้านอยู่ไหนมันจะวิ่งไปทางนั้นน่ะ แล้วรถราบนถนนมันจะเยอะไหมเล่า เป็นร้อยเป็นพันคันเป็นหมื่นคันวันวิ่ง วิ่งไปไหนก็รถเหยียบตายหมด ท่านก็เอาหมาไปฆ่าให้ตายกันแล้วกันนะ ถ้าไปโยนไว้ที่ ป่ารกๆดงไพร ก็อดตายอีกเหมือนกัน ถ้าไปวัดก็พระเขาก็ไม่เอาแล้วหมาตอนนี้เขาก็เขียนไว้บางวัดทำแล้วรับหมามาโยน เพราะฉะนั้นจะเลี้ยงก็ต้องมีที่นะต้องดูแล รัฐบาลก็ เห็นจังเลยนะ ขออภัยนะ พระน้องยาเธอเนี่ยโอ้โห จุฬาภรณ์เนี่ยท่านทั้งทำหมันทั้งตอนทั้ง ทำหมาทำให้ดีที่สุดเลยนะ พยายามฉีดวัคซีนป้องกันสุนัขบ้าง นะ แต่ภาครัฐก็ เขาอาจจะสนับสนุนแล้วเราไม่รู้นะเขาสนับสนุนกันตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นผ่านเราไม่เคยได้มาทีสักบาทเลย เลี้ยงหมามา20 กว่าปี นะวันละเดือนละ 30,000 นะท่านก็คิดเอาดิ ตกเป็นเงินเท่าไหร่ต่อวันต่อเดือนเนี่ย พอส่งไม่ได้คุยนะจดไว้ทุกวันภรรยาผมไม่จดไว้ทุกวัน จนตายแล้วเนี่ยภรรยาตายแล้วยังจดไว้เลย ใครมาขอดูก็เปิดให้ดูเนี่ยบัญชีอยู่เนี่ย วันจ่ายอะไรบ้างอะไรบ้าง วันนี้ก็ต้องจ่ายค่าไก่50 โลเอาจ่ายไปแล้วไก่ จ่ายค่าแก๊สที่ต้มให้กะหมามันกินไก่สดไม่ได้หรอกต้องกินไก่ดิบ ต้มให้หมากินนะ พอหลังจากนั้นมาก็ ข้าวก็ต้องหุงข้าวก็ต้องใช้แก๊สอีกเดือนละกี่ถังอะนะ อ้าวนี่พูดถึงเรื่องหมานะคุยกันเรื่องหมาให้ฟังกันเลย ไม่ต้องไปสงสัยบ้างว่าหมาอะไรนะฮะ ใช้ไก่50 โลว่าจะต้มให้มันสุกก็ต้องมี ไอ้ซอสแดงๆนะ แล้วก็มีเครื่อง ปรุงนะอ้าวเกลืออ้าวใส่เกลือ วันละ2 ถุง ใส่ไม่มากให้มันเค็มนิดๆหน่อยๆฮะดีว่ากินจะจืด เดี๋ยวจะเป็นโรคไตไม่เคยเป็นสักทีนะ เอาเกลือ2ถุง ถุงเล็กๆน้ำใส่อีกก็ต้องเสียค่าน้ำอีก เอา ทุกอย่างอ่ะเสียค่าข้าว ข้าวเนี่ยข้าวของเราอยู่มีมาแล้วฟรีมาอยู่แล้วเอาพระไปแลกมาบอกตรงๆนะเขาให้พระให้ข้าวมาแล้วก็ให้พระเขาไปแลกกัน เขาก็ได้บุญ พอเสร็จจากนั้นมาแล้วก็เนี่ยอ้าวมันต้องมาหุง ให้ได้10ถัง ไก่ต้มให้เละต้องผสมแล้วหัวอาหารอีก หัวอาหารผสมไปอีกอ่ะ หัวอาหารเป็นกระสอบ วันละครึ่งกระสอบผสมไปทุกวันนะ แล้วก็ต้องอ้าวเสร็จจากนี้ ผมจ้างคุณหุง200นะจ้างคุณหุงคุณคุก เอาแล้วเหลือจากนี้ทำอะไรมีคนสงสัยนะผมจะคุยให้ฟัง ท่านจะฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรอันนี้เลื่อนผ่านไป คนสงสัยก็จะได้เขาจะมาช่วยผม พอหลังจากนั้นก็เอาเริ่มเลยทำอะไรท่านรู้ไหมฮะ ก็เอา ผสมกันนะหัวอาหารด้วยมาผสม ให้ได้ไปครบ10ถังนะแล้วไก่ด้วยผสม ถึงเวลาช่วงบ่ายโมง2 โมงถึง3 โมงเนี่ยไม่ต้องคุยกับผมละผมคลุกข้าวหมา ผสมข้าวหมาเสร็จก็จ้างใส่ถังใส่ถังให้ครบ10ถัง แล้วก็ใส่รถที่นำให้คนไปเลี้ยงใส่รถไว้ใส่ถังไว้เรียบร้อย เต็มคาซาเล้งพอดีนะ10ถังก็เต็มซาเล้งพอดี เนี่ยก็ไปเลี้ยงที่ นู่น พระสวยเลยไม่เลิกลงสนามแล้วองค์นี้เป็นแสนนะบอกให้ เก่านะวัดระฆังโกสิตาราม ยุคเก่านะบอกก่อน พอเสร็จจากนั้นก็นู่นเลยออกไปนู่นเลย ไป เอาไปเลี้ยงไง ห่างจากที่เลี้ยงเนี่ยประมาณครึ่งกิโลขับรถไป หมาก็จะมารอไปเที่ยวเนี่ย ไม่ใช่ตัวสองตัวนะ หลายร้อยตัวมานั่งรอ แล้วก็ข้าวตักหย่อนให้ตักหย่อนให้ เพื่อนๆบอกเอาถาดโอ้โหจะเอาถาดที่ไหน ฝนตกแดดออกใครจะไปเก็บล้างไหวแค่เอาตักข้าวให้หมากินก็จะเป็นลมอยู่แล้ววันหนึ่ง เอาถาดใส่ให้มันกินก็เลยต้องเอาไม้กวาดไปปัดตรงไหนที่สกปรกเขาเป็นลานปูนทั้งหมดอะเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นที่ลานปูน ก็ไม้กวาดปัดปื๊ด แห้งดีแล้ว แล้วก็เอาข้าวหย่อนให้กินข้าวเราก็ไม่ได้เปียกน้ำอะไรเราไปข้าวรุ่น ไม่ร่วนมาก กำลังน่ากินน่ากิน แต่ให้หมากินทุกวันแหละทำอย่างนี้ ก็เพื่อที่ต้องการให้ หมาได้อิ่มนะ ถ้าเหลือจากนั้นก็เนี่ยเขามาสร้างสมเด็จพุทธจารย์โต ข้างบ้านผมมาดีเลยเอา ผมก็เอาซะหน่อยคลองเปรมนะ วัดบางหลงหัวป่าร้าง ก็เลยจัดไป จัดไปนี่แหละ เหลือก็ไปสร้างพระจะมั่งทำบุญมั่งสร้างโบสถ์ด้วย สร้างกุฏิสงฆ์ด้วยสร้างศาลาด้วย สร้างหอพักด้วย สร้างกุฏิสงฆ์นะหอกองหอระฆังด้วยสมเด็จพุทธจารย์โตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ทำที่นี่แหละครับนี่ ได้ทำบุญแล้วเนี่ย เช้ามาได้ทำทานด้วยโชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านขอบคุณที่สอบถามมานะเกี่ยวกับเรื่องหมา จะช่วยอะไรผมก็รับนะถ้าเป็นตังค์ได้ยิ่งดีใหญ่เช่าพระผมเนี่ย เช่าพระก็ได้ช่วยเลี้ยงหมาแล้วอย่างงูเช่าองค์นี้ไปสัก 3,000 เนี่ย ผมก็จะแบ่งให้หมา 1,000 ทำบุญสร้างวัด 1,000 ที่เหลือ 1,000 ก็เก็บไว้กินไว้ใช้ เท่านั้นเองละครับนะไม่มีอะไรพูดตรงไปตรงมา โชคดีมีความสุขนะสงสัยอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่าให้ฟังต่อเวลาหมดแล้วสวัสดีครับ